ขนมปังเยาวราช คือเห็นเพื่อนในเฟซอะค่ะ ชื่อร้านอะไรก็ยังไม่รู้เลยนะคะแต่ว่าจำหน้ามันได้
น่ารักไงมึง
เขาเรียกว่าขนมปังปิ้งเจ้าอร่อยเด็ดเยาวราชเนี่ย เพื่อนในเฟซเขาลงรูปกันแล้วเขาบอกอร่อยมาก
โอ้
ไหนขอดูบ้างสิคะ
ยอยากกิน
ไหนไหนไหน
แล้วเขาบอกอร่อยมากใช่ไหม
มีแบบช็อกโกแลตมีแบบน้ำข้นหวานมีแบบอันนี้
เสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนเพื่อนคนนึงบอกว่ามันคิวยาวมาก ต้องไปต่อคิวแล้วขายเฉพาะตอนหัวค่ำถึงดึก แล้วเราจะไปได้ยังไงคะเยาวราชตอนหัวค่ำถึงดึก แล้วเพื่อนอีกคนในเฟซก็บอกว่ามันให้มอเตอร์ไซค์แบบ
โอ้โห
มีแอปสั่งทางมือถือให้มอเตอร์ไซค์ไปซื้อมาได้
เนาะ
<laughs> คุณแม่ มอแอปอันนี้จะให้ซื้ออะไรก็ได้เลยนะคะ หลายสิ่งก็เลยไปซื้ออันนี้
เฮ้ยซื้อบ้านหลังนึงได้ไหม
อืมเหมือนตลกละอ่ะอันนี้นะคะ เป็นรสพริกเผาค่ะ
ไหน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 ของป้าของป้า
นี่อันนี้รสพริกเผาของป๊ารสนมรสนมข้น
หนูหนูของหนู
รสช็อกโกแลตแล้วก็นอกนั้นเป็นรสสังขยาชื่อดัง
มาป้าอีกแล้ว แหวะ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 
ของป๊าเนี่ยมีสองอันเอาพี่เอารสนมข้นเดี๋ยวแม่
ของหนู
มามามา
แม่อยากรู้มากเลย แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าถ้าซื้อกินใหม่ๆมันจะกรอบนอกนุ่มใน
แล้วตอนนี้ใหม่ไหมฮะ
มันมันขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วอ่ะอาจจะไม่ค่อย
กี่นาทีฮะ
คือมอเตอร์ไซค์มาอุ้ยเดี๋ยวหกอ่ะลูกอ่ะกินกับนมเนี่ยพอดีเลยอ่ะ
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
จริงเหรอขอชิมบ้างได้ไหมคะขอชิมรสนี้บ้างเพราะว่ามันมีอันเดียว
แม
ทำไม่แม่ซื้อสังขยามาเยอะจังแล้วเพื่ออะไรครับ
อ่ะก็คุณแม่ชอบกินอืมอร่อยดีค่ะอ่ะ เนี่ยเขาบอกว่าพริกเผาอร่อยเด็ดแต่ตอนที่รู้ว่าอร่อยเด็ดเนี่ยที่อ่านรีวิวอ่ะคือสั่งไปแล้ว เขาบอกมันจะไม่เหมือนพริกเผา มันจะอร่อยมากแต่แม่ไม่กินพริกเผาไงแม่เลยไม่รู้เป็นยังไง
เอาจริงนะ
เฉยๆอ้าวทำไมอ่ะ
ไม่อร่อย แม่พ่อ
อืมสังขยาไอ้ไม่ใช่พริกเผามันมาติดของเราอะค่ะ อร่อยไหมหรอ
มันดาแฮมูนเลย
อืมคือคาดว่ามันนั่งมอเตอร์ไซค์มานานถ้ามัน
โดนหลอกแล้วแฮมูนเนี่ย
ถ้ามันกรอบกรอบอุ้ย ถ้ามันกรอบกรอบมันคงอร่อยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกมันยืดติดเสื้อหมดเลย
อืม หนูเยอะอร่อยมากนะ
อืมยื่นหน้าเข้าไปลูก
ถือว่าอร่อยไหมลูก
หนูว่าอร่อยเหรอ
อร่อยมาก
จริงเหรอ
อืม
ไส้น้อยอ่ะ
เหรอเรากินไปได้นิดเดียวเอง
อืม น้อยเหรอ เยอะเลย
น้อย
อืมเยิ้มเลยอ่ะ ของปลาไส้น้อยเหรอ
อืม
กินไปแล้วทำไมมันเฉยๆอะคะ
อืม
คือว่าเราคาดหวัง
ไม่หลอกโดนหลอกแคมูนเลย
เหรอ
อืม
ไม่ได้โดนหลอกนะ เพื่อนบอกอร่อยมาก เพื่อนไม่หลอกหรอกค่ะ
นี่ แคมูล
หืม
แก้ข่าวนะที่บอกว่าไส้น้อยก็ไม่น้อยนะไส้เยอะ
เยอะมันอยู่ข้างในค่ะทะลักอยู่
อืม จ้ะ
จริงๆแล้วอ่ะตรงข้างล่างๆก็จะทาเนยไว้ด้วยนะของคุณแม่เมื่อกี้อร่อยดีค่ะ แต่ว่า
คนที่หนูไม่ได้ทาน
ไม่ได้มากอ่ะ
เด็กจิ๋วกินไปกินมาบอกไม่อร่อยแล้ว
อืมแต่แม่กินไปกินมาบอกเออก็อร่อยดี
อ่ะลองช็อกโกแลตไหมแคมูล
ช็อกโกแลตเหรอ
แล้วสังขยามันหยาบมาใช่ไหม
ใช่สังขยามันเนื้อหยาบมันแต่ว่ามันคงเป็นแบบของเขาอะเนาะ กันนะ มันไม่ชอบช็อกโกแลตอยู่แล้วอ่ะ
อืม
มันต้องให้ป๊าชิม
เด็กจิ๋วเอาไหมช็อกโกแลต
เอาไหมลูกชิมไหมลูก เขากินเยอะมากเลยกินนมด้วยขนมปังด้วยนะนี่มื้อดึกกินไม่หมดอันใหญ่นะกินไปได้แค่นี้ถือว่าเยอะมากอ่ะ
ขนมปังไส้กรอกด้วย
กินขนมปังไส้กรอกตอนแรกกินขนมปังไส้กรอกไปด้วย